ปัจจุบันปัญหาเด็กและเยาวชน ครอบครัว เป็นปัญหาที่มีความรุนแรง และซับซ้อนมากยิ่งขึ้น กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้ตระหนักถึงปัญหาของสังคมที่เกิดขึ้น ซึ่งนับว่าทวีความรุนแรงมากขึ้น เป็นเหตุให้เด็ก เยาวชน และบุคคลในครอบครัวถูกกระทำทารุณ ถูกล่วงละเมิดทางเพศ ถูกกักขังหน่วงเหนี่ยว และถูกบังคับใช้แรงงาน ตลอดจนหาผลประโยชน์มิชอบ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุโขทัย กรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นหน่วยงานสำหรับรองรับปัญหาที่ตามมาจากปัญหาของสังคม เป็นหน่วยบริการในลักษณะสถานแรกรับสำหรับเด็กเยาวชน สตรี และบุคคลในครอบครัว ซึ่งไม่ได้เป็นผู้ก่อปัญหา แต่มักเป็นผู้รับผลกระทบจากปัญหานั้น โดยให้บริการแรกรับผู้ประสบปัญหาทางสังคม ได้แก่ ที่พักอาศัย อาหารและสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็น การรักษาพยาบาล การบำบัดฟื้นฟู และให้ความช่วยเหลือโดยทันท่วงทีสำหรับผู้ประสบปัญหาในภาวะวิกฤตและไม่วิกฤต ทั้งนี้การบริการต้องอยู่บนพื้นฐานสิทธิและสวัสดิภาพ บ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุโขทัย ยังให้บริการคำปรึกษาแนะนำแก่เด็กและเยาวชน ครอบครัวที่ประสบปัญหาทางสังคม บริการด้านสวัสดิการสังคม และสังคมสงเคราะห์ เพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนส่งกลับภูมิลำเนาเดิม หรือพิจารณาช่วยเหลือตามความเหมาะสม โดยการประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานภาครัฐ และเอกชน หากท่านพบเห็นเหตุการณ์ปัญหาเบาะแสทางสังคม โปรดแจ้ง ศูนย์ช่วยเหลือสังคม กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ โทร 1300 หรือบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดสุโขทัย โทร 055 610 791 ตลอด 24 ชั่วโมง